ตอนนี้เขาเนี่ยนั่งร้องไห้ นั่งสำนึกแล้วก็รู้สึกผิดกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาเสียดายคุณมากๆเลยค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะพบการจากลากับคุณนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาขาดการดูแลใส่ใจคุณเป็นอย่างดีค่ะ ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในครั้งนี้ห่างออกจากกันค่ะ อาจจะมีเพียงแค่การพูดจากันบ้างเท่านั้น แต่คุณก็ได้เลือกที่จะเดินออกไปจากเขาแล้วค่ะ ตอนนี้คุณดูเข้มแข็งค่ะ คุณดูสตรองและคุณก็มีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตของคุณค่ะ ตอนนี้ชีวิตของคุณก็ดำเนินไปได้เป็นอย่างดีค่ะ และเหมือนกับว่าตอนนี้เริ่มมีคนเข้ามาคุยกับคุณด้วยนะคะ มีคนมาบอกเขาว่าคุณกำลังพบกับความรักครั้งใหม่ มีคนที่เข้ามาดูแลใส่ใจคุณแล้ว คราวนี้แหละค่ะ เขาเริ่มสับสนแล้วนะคะ เขาเริ่มนั่งคิดถึงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงที่ผ่านมา คุณเชื่อไหมว่ามีบางคนน้ำตาไหลแล้วก็เครียดมากๆค่ะ เขาไม่รู้เลยว่าชีวิตที่ผ่านมาเขาได้ทำอะไรลงไปกับคุณบ้างนะคะ เขาดูดุกับคุณดูไม่ใส่ใจ ไม่แคร์คุณเลยในการที่อยู่ด้วยกันเขาปล่อยให้คุณรอเขาอยู่เสมอค่ะ เขาคิดได้แล้วค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะสายไปไหมกับสิ่งที่เขาทำกับคุณแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ ตอนนี้เขาเนี่ยนั่งร้องไห้ นั่งสำนึกแล้วก็รู้สึกผิดกับคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อยู่คนเดียวอย่างเดียวดายหงอยเหงามากๆเลยค่ะ เจ็บปวดรุนร้าวร้องไห้เสียใจอะ เสียดายคุณละสินะ แล้วก็เสียดายมากๆที่คุณเนี่ยได้ไปจากเขาแล้วก็เริ่มมีความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่นแล้วด้วยนะคะ คุณก็ดูดีมีความสุขดีไม่ได้โหยหาอะไร แต่เชื่อไหมว่าเขากำลังขอพรค่ะ หากมีพรอันใดที่ศักดิ์สิทธิ์หรือมีพรไหนที่ช่วยเขาได้ เขาอยากให้คุณกลับมาอีกครั้งค่ะ อยากให้คุณให้โอกาสเขา อยากให้คุณให้อภัยเขา ไม่แน่นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะดูหมออยู่ก็ได้นะ ว่าจะทำอย่างไรให้คุณกลับมา คุณล่ะคะคิดอย่างไรกับการที่เขากำลังเสียดายคุณและเสียใจเรื่องคุณอยู่ในขณะนี้ค่ะ